วันนี้เราจะไปกินตามลิซ่า
นี่ร้านเหรอเนี่ย
ใช่
เป็นเมนูที่ไม่เคยมีใครรู้แต่ว่าเรารู้ และได้กินในห้องลับตามลิซ่าเลย แต่ละอย่างที่ลิซ่ากินวันนี้น่ากินอลังการมาก ขึ้นชื่อว่าเมนูลับใครๆก็อยากกินจะมากินง่ายๆได้ไง ใครชี้ก่อนคนนั้นได้กิน
หนึ่งสองสาม
ไปกินเมนูลับในห้องลับตามลิซ่ากันเลย
ทุกคนต่อไปนี้เราจะไม่ลงคลิปวันเสาร์แล้วนะคะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนเป็นลงคลิปวันอังคารและก็วันศุกร์เวลาหกโมงห้านาทีค่ะ เจอกันนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ ทุกคนคะวันนี้เราจะไปกินร้านลับตามลิซ่า ซึ่งจะบอกว่าร้านลับร้านนี้นะคะ เราเห็นลิซ่ามากิน
อืม
แล้วก็เป็นไวรัลใน TikTok ก็ไม่รู้ว่าลิซ่าสั่งอะไรแล้วร้านนี้ก็เป็นร้านดัง แต่เราสืบมาจนได้ค่ะทุกคน
ลิซ่าแต่งตัวอย่างนี้ได้ปะ
เซลาลิซาลมิลาลิซ่า ร้านลับวันนี้ค่ะ เรายังเข้าไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เราต้องมีบุคคลสำคัญพาเขาไป
วิ
จริงๆ แล้วคนคนนี้นะทุกคนจะบอกว่าตามตัวยากมาก ขอเบิกตัว
อันนี้ work ยัง จะพูดก็พูดให้เสร็จเขาจะได้ออกมา
ไม่รถผิดคิวไงนึกว่ารถจะมา ขอเบิกตัวผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้
กรีดเพราะดัง
ใช่ค่ะ
คิดไม่ทันเหรอครับ
คิดไม่ทันวันนี้ค่ะทุกคนพอเราบอกว่าเราจะมากินร้านลับตามลิซ่าแล้วเป็นเมนูลับที่ไม่มีใครรู้
อืม
แค่บอกพี่อั๋นพี่อั๋นก็มาได้เลยพี่อั๋นยอมมากับเราค่ะทุกคนเพราะฉะนั้น ต้องลับจริงๆและต้องพิเศษจริงๆวันนี้แล้วก็มีบุคคลสำคัญมากับเราอีกคนหนึ่งด้วยกรวยสีส้มนี่ ทัดทาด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 า
โอ้ยสีแดง
จริงสุดๆเนี่ยแดงสุดๆแล้วเท่าที่จะแดงได้ใช่
ชะ นี่แดงแล้วเหรอ อุนิก้อนอุนิ ร้านที่เราจะมาวันนี้ก็คือร้านนี้เลยค่ะทุกคน สู่ต้าเสียค่ะ
นี่ร้านเหรอเนี่ย
ใช่ ขอบคุณทุกคนที่มางานของเราวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะงานของเรายิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะนี่
โอ้โหมีมังกรด้วยอ่ะ
มีมังกรมังกรมังกรทองด้วยค่ะ
ปกติพี่ก็พกมังกรตัวเองมาอยู่แล้ว
เออ
โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านกันค่ะทุกคนไปเราจะบอกว่าวันนี้เราจัดห้อง วี ไอ พี เลย
ขนาดนั้นเลย
ใช่เป็นห้องที่มีแค่พวกเราและก็อูนิ โอเคค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันดีกว่า
เกาะกันไม่ห่างเลยนะคะ
ก็นานๆทีเขามาอ่ะ
คือถ้ากล้องไม่ได้โฟกัสฉันก็หาสองคนนี้ไม่เจอแหละเพราะว่ามันแดง
แล้วมันเข้า
มันแดงกลืน
มันเข้ากับร้านมากๆเลยอ่ะ
เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ทุกคนเป็นไงเป็นการต้อนรับที่แบบยิ่งใหญ่ละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ชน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 โอ้ยทำตัวไม่ถูกเลยค่ะทุกคน
อุ้ย
เออหมาล่าสั่งเป็นขอบคุณค่ะ
เธออยู่กับเขาเธอก็ชอบกับเขาสิ
เป็นไรเหมือนกัน
ไม่ เราเราดูอะไรรู้ปะ นี่นะคะมีที่สร้างสนามกอล์ฟได้แต่เขาไปนั่งกันอยู่ตรงนั้นสองคน อ๋อ
เต็งครับ
โอ้ย
เต็งรีบมาเลยครับ
เขาเหงาแล้วเหรอครับ
ไม่เหงาแปลกๆเต็ง
เมื่อกี้นะคะจะเห็นว่าเราสั่งน้ำซุปไปใช่ปะ
อืม
เราถามพี่เขาว่าลิซ่าสั่งอะไร
ลิซ่า เออ
เอาตามนั้นเลยค่ะเป็นหม่าล่าเผ็ดกลางแล้วก็ต้มยำกุ้งแล้วก็น้ำซุปกระดูกหมูคอลลาเจน
เออ เออ
เอ อและเมนูบนโต๊ะทั้งหมดวันนี้จะเป็นสิ่งที่ลิซ่ามากินที่นี่แล้วสั่งเท่านั้นเดี๋ยวเรารอดูนะคะว่าลิซ่าจะกินอะไรบ้าง
A few minutes later.
และนี่คือเมนูทั้งหมดที่ลิซ่าสั่งค่ะทุกคน ก่อนกินเราต้องเปิดต่อมรับรสค่ะด้วยยูสุอุ้ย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 
ปกติยูสุเขาจะแบบแก้วใหญ่ๆทำไมนี่มาแก้วนี้
เพราะว่าอันนี้เป็นน้ำส้มยูสุแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือจะเปรี้ยวถึงใจกินแล้วจะแบบเปรี้ยว
อ่า
สุดๆอ่ะ
เอ้ยสุดๆขอกินนะ
เอา
อ่าเดี๋ยวเขาป้อนปะเผื่อมันจะเปรี้ยวไปอาจจะได้กบหวานหน่อย
แจนเหงาปะ
เอาละ
เต็งครับเต็งมาเดี๋ยวนี้นะครับ
อ่ะเตง
มาลองดูกันนะคะ
พอเพราะว่ามันจะเปรี้ยว
เฮ้ยแต่มันดีมากเลยอ่ะ
เปรี้ยว ใช่
เราเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำลายสออ่ะ
ใช่ แล้ว
ทำให้พร้อมอยากกินอาหาร
ใช่
ไปเหอะ
เรายังกินไม่ได้ค่ะเราจะเปิดต่อมรับรส
เอาไม่ได้อีกเหรอ ต่อมแตกแน่นอน
ด้วยสับปะรดเชอร์เบตค่ะ
เอ
เอ
อืม
อกินแล้วแบบจะแบบสดชื่นถึงใจ
อ อืม
อาเตงเราป้อน
อร่อยใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวรอดูหน้าหน้าพี่แจนจะไม่เคยโกหกใคร
อืมอืมอร่อยอ่ะ
ใช่ไหม
พร้อมแล้วตอนเนี้ยพร้อมจะกินของจริงๆละ
อืม
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะระดับช่องแจ่มใสจะกินธรรมดาได้ไงเราจะต้องชี้สิ่งที่เราอยากกินที่สุดหนึ่งอย่างบนโต๊ะนี้ก่อน
อืม
เลือกได้หนึ่งอย่างถ้าเลือกได้อยากกินอะไรที่สุด
อ่า
ชี้เลยนะหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมันมีมันมีคนที่สายตาเขาบอกแล้วว่าเขาอยากกินอะไร
อะไร
จ้องมาตั้งแต่แบบพี่เขามาเสิร์ฟ
ใครไวใครได้นะหนึ่งสองสาม
เออเฮ้ย
ใครชี้ก่อนคะเมื่อกี้คนแรกได้กิน
ใครอ่ะ ฮะ
ออกกดเองสั่งเอง
ช่องวางไว้ใกล้ๆเองนี่แหละสาเหตุที่ไม่ค่อยเห็นพี่บ่อย
อ๋อโอเค
ไม่ต้องห่วงค่ะเดี๋ยวจะชิมให้นะคะ
อันนี้คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวซึ่งอันเนี้ยคือเนื้อวากิว เอ ไฟ จากเมืองมิยาซากิ
โอ
ใช่
้
อ่า
ที่มาพร้อมกับอูนิ การกินวากิว เอ ไฟ ที่ถูกต้องนะคะ สิบถึงสิบห้า วินะคะ หนึ่ง สอง เก้า สิบ เอาสิบวิพอ มาแล้ววากิว เอ ไฟ หม่าล่าเนื้อ
มุง วิธีการกินมันไม่ได้หมดแค่นี้
ฮะ
เขาให้ปาดเอาอูนิอะ top ไปบนนี้แล้วกินไปพร้อมกันเลย
โอ้ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมือสั่นไปหมดเลย
ซาซิมิเกรดเลยนะเนี่ย
อุ้ยทุก เราไม่เคยกินเนื้อที่นุ่มละลายในปากขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะอีกสักคำแล้วกัน
พอเมนูต่อไป
หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่งสองสาม
เฮ้ยโอ๊ยพี่อันนาขี้โกงไหมอ่ะ
ทำไม
ก็มันน่ากินน่ะ
แล้วใครได้กิน
กรรมการรีภาพดูแล้วค่ะเมื่อกี้
ใครได้กินคะ
พี่อันพี่อันดีก่อน
เขายังบอกเราว่าถ้าเรากินเนื้อตรงนี้จบอ่ะเขาจะเอาไอ้พวกกล้ามอะไรพวกนี้มันเลาะให้เรากินอีก
เพราะฉะนั้นต้องกินนี้ให้หมดก่อน
ใช่
เดี๋ยวจัดให้
โอ้ฮะ
แต่ว่าก่อนจะกินรู้ป่ะน้องมาจากไหน
มาจากไหน
จากทะเลแคนาดา
ว้า
โอ้
ว
อุ้ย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 ทำไมเนื้อดูเด้งจังเลยอ่ะ
สิบวิเหมือนกัน
และ
อ่า
เหงาอะดิ เหงาอะดิ
เต็มครับ
แป๊บนึงไอแตงนี่คือใครเนี่ย
อ่าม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 า
เศร้าจัง
ขอบคุณนะ
ไม่ใช่เป่าให้หน่อยมันร้อน
<laughs>
แปงครับ
ไม่ใช่อยู่นี่มาตรงมาเตงอะไรละเป่าหน่อย อือหือขอบคุณครับเอาออกไปก่อน
โอ้โหเขี่ยแรงว่ะ
เด้งมากนี่คือกุ้งที่เด้งที่สุด เพราะนี่คือครั้งแรกที่ได้กินกุ้งเป็น
เด้งปลอมถ้ากินแล้วเด้งต้องเป็นยังไง
อืม เด้งจริงก็มาไง
เด้ง
นี่ <laughs> เมนู
ต่อไปนะคะชีใช่ปะ
เดี๋ยวเราอย่าไปให้เขารู้
เราต้องหลับตาหรือว่าไม่หลับตา
หลับตาเดี๋ยวนับให้หนึ่ง สอง สาม
ใครใครได้
ใจชี้ก็
โอ้ฉันอยากกินมากอันนี้ มันคือเนื้อที่ lisa สั่งค่ะวันนี้ฉันจะได้กินเนื้อ lisa
เนื้อ lisa
เอาเนื้อลิส
นี่คือเนื้อหั่นเต่านะคะ เป็นเนื้อ Black Opal ค่ะ นี่
แบล็กโอปอคืออะไร
Black Opal ก็คือเนื้อจากออสเตรเลียเป็นเนื้อที่มาจากวัวเลี้ยงโดยธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอ๋อไม่ใช่วัวฟาร์ม
ไม่ใช่วัวฟาร์มวัวที่เลี้ยงแบบ วันนี้เป็นวัวอารมณ์ดี
ซึ่งซึ่งวันนั้นพี่ดูใน TikTok
ทำไมคะ
พี่เห็นว่า lisa มากินใช่ไหมเขาเรียงเป็นชื่อ
ใช่
lisa
อืม
นี่ก็เหมาะกับเขานะวันนี้
ทำไมอ่ะ
lisa มาเรียงเป็นชื่อ lisa นี่เขาก็เรียงเป็นชื่อคนนี้
อ่ะ ไหนอ่ะ
นี่ไง
อะไรอ่ะ
ก้อน
โอ้
อยากตีคนเว้ย
เมนูนี้จะไม่เหมือนกับเมนูสองอันเมื่อกี้ไอ้อย่างสองอันเมื่อกี้เราต้องลวกสิบถึงสิบห้าวิ
อ่า ค่ะ
อันนี้สั้นมากเจ็ดวิ
เจ็ดวิโหน่ากินมากเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำไมเขาถึงว่า
ฉันนะ
หนึ่งสอง
อืม
สี่ ห้า หก เจ็ด
มันหอมมาก
เอ๊ะเราไปได้มาตอนไหนเราเราไปได้สิทธิ์นี้มาตอน
อุ้ยมันหอมมาก
ไหน
ใช่มันหอมมากอ่ะ
โอ้โห
จริงหรือเปล่าสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ใช่ไหมมันหอมมันนุ่มเนาะ
มันหอมมากอ่ะ
ใช่เจ็ดวิเลยใช่
เฮ้ยเราไม่เคยกินเนื้อที่เรารู้สึกว่าเราจะต้อง
ห้า
แล้วชี้
หก
หกเจ็ด
ได้ก่อนเพื่ออะไร
เจ็ด
<laughs>
เลือกได้เก่ง
เรามากินธรรมดากันเถอะ เราต้องแบ่งกันกินแบบดีๆค่ะทุกคน
ใช่ อ๋อ
เมื่อกี้เราแกล้งกันเล่น
อ่า
เรามาดูคนนี้ค่ะ อันนี้คือเนื้อวากิวออสเตรเลีย อันนี้คือเนื้อวากิวออสเตรเลียค่ะ
ฟับ
อร่อยมากสุดๆ
มานี่มานี่มานี่มิและอันเนี้ยก็ไม่สั่งไม่ได้เหมือนกันนี่
โหพี่แจเราลืมชี้อันนี้ไปหรือเปล่าคะ
มันคืออะไรนะ
ตาเต่า
ฮะ
อะไรคือต้าเตา
ตาเต่า
แล้วต้าเตาทำมาจากอะไร
ตับหมู
ตับหมูต้าเตา
ใช่ คือในร้านเขาจะมีบอกว่าเราลวกได้กี่วิ
ตัวนี้สิบห้าวิ
รู้ได้ไง
โถ่ทำกันบ้านมา
คนทำกันบ้านมาเขาจะได้กินเร็วค่ะ
ป๊าบจากนั้นเราต้องจิ้มตัวนี้
เป็นไงล่ะ
นี
โอ้
่
ฟับ
พริกถั่ว โหไม่ได้มาช่องแจ่มใสนานดูหิวนะ
นุ่ม
นุ่ม
หอม
หอม
อร่อย
เอา
ฉันอยากลองชิมมากอ่ะต้าเต้า
เอาสิคะตาเตาจนตอนนี้ยังหาตาเตาไม่เจอเลย
ว้าว
ว้าว
ฟับ
ปั๊บ ปั๊บ
ฟับแล้วก็
น่ากินมากเลยอ่ะ
อย่ารอช้า
เป็นไงคะ
อื้อหือ
พูดมา
อร่อยติดปากเลยอะ
ใช่ติดปากอยู่ตรงเนี้ย หนึ่งสองสาม
ฟับ อืม
ในเมื่อพี่อ่านไม่อยู่ กินเลยปะ
กินเลย
ปะ ทุกคนดูนี่ไม่ใช่เครื่องตกแต่งไม่ใช่อะไรใด ๆนะคะ นี่คือเนื้อและหมูค่ะ
อืม
ที่เรากินได้เริ่ม ทีนี้ต้องเอาหมูให้
<laughs> ใส่ยับเลยนะตอนไม่เขาไม่อยู่อ่ะ
อ่ะเรามาหลับตาชี้จานนี้กันทุกคนเป็นจานพิเศษพรีเมียม
เอา
เอาหลับตาชี้สิเร็วๆเมื่อกี้เห็นแย่งกันไง
แล้วไปยืนแอบอะไรกันตรงนั้น
อ่ะเดี๋ยวเรามาหลับตาชี้อันนี้กันค่ะ ยกมือยกมือยกมือ มาหลับตาด้วย
อ่ะ
นับ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
พี่ <laughs> แจนได้กินมาค่ะทุกคน
เนี่ยแล้วทำไมไม่บอกหนูก่อนอ่ะ
พี่พี่รู้อยู่แล้วว่าช่องไม่ใช่คนดี อุตส่าห์แต่งตัววันนี้แบบว่ายิ่งใหญ่แล้ว
ทำไมคะ
กินข้าวเสร็จแล้วต้องกินหวาน
ได้เลย
หวานแล้วเหรอ
หวานแล้ว
หวานเลย
โอ้ยไอขนมหวาน ขนมหวานขนมหวานแนะนำของวันนี้มีอะไรแนะนำพี่ไหม
อืม
นั่นค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ ขนมเปี๊ยะลาวาค่ะ ทุกคนข้างในเป็นลาวา
อืม
เป็นไส้ที่พี่อั๋นชอบ
ไส้อะไรนี้
เปี๊ยะไข่เค็ม
ว้าวจริงเปล่า
ใช่ แต่เขามีสี่ไส้ให้เลือกนะคะ ก็คือเปี๊ยะไข่เค็ม เปี๊ยะไข่เค็มฝอยทอง เปี๊ยะไข่เค็มนูเทลล่า แล้วก็ไส้ทุเรียน ซึ่งเราสั่งทุเรียนมา
ใช่เหรอ
ลาเลย อุ้ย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 ว้าว
อุ้ยไข่มันล้นออกมาเลยอ่ะ อุ้ยหวานกันมากๆเลย
หม่าล่าอาจจะรู้สึกแบบกินยาวๆเลี่ยนตอนนี้ตกจบกลับบ้าน
จริง
หวาน
ยังเหลืออีกชิ้นหนึ่งเนาะ
ไม่ต้องกินก็ได้เราต้องมีน้ำใจ
ใช่
น้องครับห่อ
<laughs> ล้อเล่น เอาไปเลยทั้งจาน <laughs> จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปกินกันก่อนนะคะ แล้วก็กินเสร็จเดี๋ยวเรามาเจอกัน
ตกไปเลยลูก
กล้าม lobster ว่าแน่นแล้ว แต่พี่อ่านก็
แน่นกว่า บับบับ
<laughs> ทุกคนการกินหม่าล่าวันนี้หวานมากเลยอะเนาะหวานไหม
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่คือสู่ต้าเสีย เดี๋ยวจะลงไปให้ดูหน้าร้านณเวลาตอนนี้นะคะ ก็คือห้าโมงครึ่งเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันว่าเกิดอะไรขึ้นที่หน้าร้าน อิ่มมากเลยค่ะทุกคน รู้ป่ะที่นี่เขามีโชว์การแสดงด้วยนะ
ตรงไหน
ตรงนี้ไงเวที นี่ เดี๋ยวพี่แจนจะขึ้นไปทำให้ เออเดี๋ยว <laughs> การแสดงที่เขามีคือสวยกว่านี้
อืม
เออ สวยกว่านี้ใช่ สวยกว่านี้เยอะเลย วันนี้ที่ได้กินชอบอะไรมากที่สุด นี่ นี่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 
อ่ะ
วากิวเอไฟอูนี่
โอ้โห
ชอบอะไร
เนื้อลิซ่า
โอ้ใช่อร่อยมากเนื้อลิซ่าอร่อยมากชอบอะไร
แน่นอนกุ้ง lobster แบบเป็นๆ
ก็ใช่สิก็ได้กินอยู่คนเดียวเหมือนกันน่ะ
เอ้ยตอนหลังแกกิน
เออใช่
แต่แต่บอกเลยว่ากุ้ง lobster ที่เนี่ยที่สุด
จริงเวลาที่เรามาตอนกลางวันวันธรรมดาหรืออะไรเงี้ยไม่มีคิวเลยค่ะทุกคนลบคำที่ว่ามาอยู่ที่นี่รอคิวนานไม่ได้กินรอนานไม่มีเพราะว่าเราเดินกันเข้ามาเลยเห็นปะ
แล้วการที่ไม่มีคิวอ่ะไม่ใช่ว่าไม่อร่อยแต่ว่าโต๊ะที่นี่เยอะจริงๆ
โห
เขามีสามชั้นนะเธอ
ใช่เป็นหมู
เฮ้ย ร้านใหญ่มาก
ใช่
เขาบอกแล้วว่านี่ไม่ใช่ร้านอาหาร
คืออะไร
ร้านอาหาร
ไปแล้วค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายเชียร์เชียร์
เชียร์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 อูย่าไหลอูหรือวาตาเม่
อุยอาหลา อูลัวจาเมอาดุยอาอืออาอืออาอืออาอืมอาเอ
ถ้าร้านใหญ่ขนาดเนี้ยมาอีกได้นะแต่ร้านเล็กๆไม่เอาละ
เออ เขาโปรยแล้วอ่ะจะเห็นหน้า
หนูมาด้วยหนูมาด้วย
เอา
งานไม่ใหญ่จริงไม่ได้เห็นพี่หรอก
บ๊ายบาย